โอ้ยฮอนคักคักฮอนอีหลีฮอนฮอนฮอน โอ้ยผู้ใดนั่นเป็นอาสังคักคัก
เบิ่งมันอีเชอรี่ ดังคือแหลมจูดลูด
หมู่พวกเจ้าหน้าขาวจูนพูน
อีเชอรี่มันว่าหมู่เฮา
กูฮู้แล้วมึงไม่ต้องเว้าดอก
อ้วนมาเบิ่งสิผู้ใดมาหาเจ้า
จ้าอีแม่
ครับลำดวน
แม่ข่อยว่าเอาคนแบบนี้มาทำผัวเด้อขี้เกียจขี้คร้านอุ้ย
มึงสิไปใส่ลำด้วยมึงมานี่เลย
ก่อนนะครับคุณแม่
จ้าลูก
ไอ้พายไอ้พายจ๋ามานี่มานี่
จ้าจ้าแป๊บหนึ่ง
ข่อยเจอไข่ก็ไม่รู้อยู่ทั้งโพนเป็นอาหักเป็นอาหักหน้าหักอีหลี
ไผวะ
ไปดูไหมละอาย
ไปสิ
โอ้ยเข้าเข้าเมื่อไรซิ่งออกเนี่ย โอ้ยเนาะ
โอ้ยดูสิอายเป็นตาหักแท้ขยันขยัน นี่ละวาทีผัวคอย
อีหลีติ เอ็งก็เข้าไปทักเพื่อนดิลำด้วน
จะดีแล้วอาย
ดีดิ
โอเค โอเค ไปก็ไป อายอายอายจ้า อายชื่ออหย่างจ้า
ไอชื่อดิน
คอยสื่อลำดวนเด้อจ้า
ไอเพิ่งย้ายมาจากบ้านนู่น
บ้านคอยก็อยู่ตรงนี้ล่ะ
เฮียนอายก็อยู่บองนี้ละ อายฮอดเฮียนกันเด้อ
โอเค โอเคจ้า อายพายอายพายคอยสิเอาปินโตไปให้อายดิ้น วันนี้น้องทำต้มป้าคอตัวบักใหญ่จะเอาไปให้อายดิ้น ไปน้ำกันบอ
ไปสิ
อายดินจ้าอายดิน
ว่าไงจ้าจ้าอายอยู่นี่
อายวันนี้น้องลำดวนต้มปลาคอตัวบักใหญ่มากับข้าวเหนียวร้อนๆเลยจ้า
ขอบใจหลายเด้อ
ขอกลับเฮียนก่อนเด้อจ้าอายอายอายจ้า
โอเค โอเค
ให้น้องกลับเฮียนก่อนเด้อจ้า
ช่วยเนาะ
ไม่เป็นไรนะน้องพี่ เดี๋ยวพี่จะดูแลน้องเอง
ข้าวเราก็เหลืองแล้วเด้ออาย
เดี๋ยวถ้าเกี่ยวข้าวเสร็จ พี่จะมาขอเจ้านะน้องลำดวน
จริงเด้ออาย น้องจะรอเด้อ มื้อนี้ข้อยมาเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวจะมาสู่ขอน้องไผ่ให้อ้ายดิน
น้องไผ่อยากสิแต่งงานกับอ้ายดินบ่
ข้อยอยากแต่งกับอ้าย
แล้วเจ้าจะเอาสินสอดเท่าใดล่ะ
สิบหมื่น
ส่ำนี้พอบ่
พอจ้า
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน
ไปทำพิธีตามประเพณีกันเด้อจ้า
คนตั้งว่าจักล้านพอปานว่ามีผู้มาสุขอยู่ใส ให้เฮาเว้าจาให้ถืกชะตาถืกใจ จนตกหลุมความฮักแล้วคิดบ่ได้
ขอให้มีความสุขหลายๆหนักเบาให้อภัยกันเด้อ
งึดใจอยู่เด้นอ
รักกันถึงไม้เท้ายอดทองก็บ่ยอดเพชรเด้อจ้า
ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่าย้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ
ขอให้ลูกเจ้าทั้งสองรักกันนานๆเด้อ
มีความสุขหลาย ๆเด้อ
ฮู้สึกคือกัน
ใครได้ดอกไม้ที่เจ้าสาวโยนมาก็จะได้แต่งงานเป็นคนต่อไปแน่
เงินดอกไม้มื้อนี้ก็ต้องเป็นของข้อยแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
ของข้อยสิ
ของข้อย
โยนเลยโยนเลย
โยนเลยโยนเลย ในที่สุดดอกไม้นี้ก็เป็นของข้อย และข้อยสิต้องได้แต่งงานเป็นคนต่อไป
เออหยุด